ดูคลัสเตอร์ต่างจังหวัดกันหน่อยนะฮะในตำบลชนแดนอำเภอชนแดนของจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยชาวบ้านที่ก็เป็นเกษตรกรเขาติดโควิด
ค่ะ
-19 กันยกครัว 5 คน
อืม
แล้วสรุปคือตอนแรกเนี่ยปฏิเสธไม่ยอมเข้าไปรับการรักษาที่ศูนย์พักคอยของตำบลชนแดนนะฮะตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ก็เกลี้ยกล่อมแล้วก็หาเหตุผลกันอยู่นานก็เลยรู้ว่าเป็นห่วงควายฮะเลี้ยงอยู่ทั้งหมด 12 ตัว ว่าถ้าเกิดไม่มีคนอยู่บ้านไปรักษาตัวเนี่ยจะถูกลักขโมยทางผอ.กองสาธารณสุขเทศบาลตำบลชนแดน คุณสุรชาติ เมืองเป้เนี่ยนะฮะท่านก็เลยมารับปากว่าเดี๋ยวตัวท่านเองกับเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขจะผลัดเปลี่ยนกันไปช่วยดูแล สุดท้ายก็เลยใจอ่อนให้ความร่วมมือไปรักษาตัว แต่ปรากฏว่าโอ้โหงานเข้าท่านผอ.สธ.ฮะ
อืม
2 วันแรกเลี้ยงควายอยู่ไม่เป็นปัญหาอะไร แต่พอมาวันที่3ฮะควายหลุดออกจากคอกโอ้โหต้องระดมช่วยกันต้อนควายเข้าคอกสุดท้ายสำเร็จโล่งใจทั้งคนต้อนคนรับผิดชอบและเจ้าของควายที่นอนรักษาตัวอยู่นะฮะเพราะว่าควาย
ค่ะ
12 ตัวเนี่ยรวมกันมูลค่ามากกว่าครึ่งล้าน
อืม
แล้วท่านบอกค่ะว่าทุกวันนี้จากคนที่ไม่เคยเลี้ยงควายกลายเป็นผูกพันแบบน่าประหลาดใจถึงขั้นตั้งชื่อให้ควายตัวโปรดว่าเจ้าปีเตอร์นะฮะตัวท่านผอ.เองเนี่ยตอนนี้มีฉายาได้รับตำแหน่งเพิ่มตำแหน่งผอ.เลี้ยงควาย
ค่ะ
นะฮะลองฟังหน่อยฮะ
ดูแลช่วง2วันแรกไม่มีอะไรนะครับ แต่วันที่3มันมีเหตุการณ์นิดนึงเนื่องจากเพื่อนบ้านคุณลุงโทรไปบอกคุณลุงนะครับ ช่วงเวลาประมาณสักทุ่มกว่าๆคุณลุงต่อสายมาหาเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าควายคุณลุงหลุด
ก่อนหน้านี้มีประสบการณ์ในการเลี้ยงไหมคะหรือว่ายังไงบ้าง
ไม่เคยเลี้ยงเป็นการเป็นงานสักทีครับสำหรับ ควายนะครับ เพียงแต่ว่าในชุมชนก็จะมีคอกวัวอยู่บ้างอาจคุ้นเคยบ้างแต่ควายเนี่ยไม่เคย
แต่ว่ามีเรื่องที่เชียงใหม่ที่เตือนกันตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ประกาศให้ชาวบ้านกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ในพื้นที่บ้านหมู่1ซอยวัดบวกรกหลวงกับบ้านศรีบัวเงินหมู่2ในตำบลท่าศาลาอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ที่รับพัสดุหรือว่าจดหมายในช่วงระหว่าง 22 ถึง 25 สิงหาคมที่ผ่านมาจากบุรุษไปรษณีย์ไทยวัย 52 ปีที่เขารับผิดชอบส่งอยู่ย่านนั้นนะฮะ ติดโควิดแล้วก็เสียชีวิตแล้วเพิ่งจะเผาศพไปเมื่อวานนี้เพราะฉะนั้นประชาชนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสังเกตอาการตัวเองนะครับถ้าผิดปกติให้ไปตรวจหาเชื้อตามโรงพยาบาลใกล้บ้านถ้าผลเป็นลบยังไงก็ต้องกักตัวต่ออีก
อืม ค่ะ อืม
14 วันนะฮะมีหลายคนไม่เข้าใจครับติดโควิด -19 ไปรักษาตัวพอรักษาหายปุ๊บกลับมาไม่กักตัวต่อ
อืมไม่ได้นะ
หรือบางคนที่มีความเสี่ยงตรวจเป็นผลลบปุ๊บ ออกจากบ้านทันทีไม่กักตัวต่ออันนี้ก็มีความเสี่ยงฮะ
ใช่ ใช่อันนี้ไม่ใช่เฉพาะไปรษณีย์นะคุณผู้ชมนะเวลาเรารับอาหาร Delivery มาเนี่ยต้องทำความสะอาดทุกอย่างจริงๆแล้วก็ก่อนจะแกะเนี่ยนะคะหีบห่อทั้งหลายเนี่ยใส่หน้ากากไว้
ใช่ฮะโอ้ ใช่
ใส่หน้ากากไว้ก่อนแกะเสร็จฉีดแอลกอฮอล์ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะคือทำทุกอย่างให้มันเป็นกิจวัตรไปเลยดีกว่านะคะ
ล้างมือ ใช่